สวัสดีค่ะคุณโสดชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ขอไพ่พลังงานของคุณหนึ่งใบค่ะ คนโสด Page of Cup นะคะอ่าเดือนนี้บางคนอาจคุณอาจจะได้คนที่อายุน้อยกว่า แต่เนื้อหอมมากๆ หรืออาจจะเป็น star หรือเป็น popular ให้ความสนอกสนใจในตัวคุณนะ เดือนนี้จะฮอตกับเด็กๆนะ เดือนนี้นะคะ คนอายุน้อยกว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะก็เปิดโอกาสให้กับคนอยู่บ้าง นะคะอ่าแต่คุณตั้งใจเอาไว้แล้วว่ายังไม่อยากจะโฟกัสอะไรที่ใคร เพราะว่า ต้องการจะใช้ชีวิตไปก่อนนะคะ แต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็น The Fool มีคนแอบชอบคุณอยู่นะ แต่ว่าเป็นรักสามเศร้า หรือเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งถามว่าคุณรู้ไหมคุณก็รู้นะคะ คนรักเก่าพยายามที่จะเหมือนกับว่ากลับมาป้วนเปี้ยนแสดงตัวอะไรบางอย่างให้คุณเห็น บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แต่มันต่อไม่ติดแล้วค่ะ เพราะสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนกับว่าเขาปล่อยเวลาไว้ว่างเปล่านานเกินไป ทิ้งคุณนานเกินไป พอคราวนี้ตัวเองมีปัญหากับความสัมพันธ์ใหม่ที่เกิดขึ้น เนี่ย อยู่ๆก็อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง หรือตอนนี้มันยังเลือกไม่ได้ ยังไม่แน่ใจ พยายามจะชั่งน้ำหนักคนเก่าคนระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ ระหว่างคุณกับคนใหม่ใครดีกว่ากันนะคะ อืม เออ แต่เขาก็เป็นคนมีความอ่อนโยนมากๆ ซึ่งคุณก็แอบแพ้ทางเขาเหมือนกันนะ คนรักเก่าคนนี้ เขามีเจตนาอะไรคะ ที่อยากจะกลับมาวุ่นวายในชีวิตของคุณ ไพ่ The Hermit ก็สิ่งที่เขาไปเจอมันไม่สมหวังอะสิ เนี่ย สิ่งที่เขาไปเจอมันไม่ตรงตาม เรฟที่เขาเลือกเอาไว้ <laughs> นะคะ ถึงแม้จะมีการเปิดตัวอย่างสวยหรูสวยงามก็ตามที แต่ก็ไม่ได้มีความสุข เพราะดูแล้วมันเหมือนมีความสุขบนอยู่บนพื้นฐานของการถูก ถูกจูงจมูก ถูกบังคับ เนี่ยนะคะ ถูกบีบบังคับ อะดูหน้าเสือสิ นะคะ อืม เขาคิดจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ คนโสด เอ้ย คน คนรักเก่าของคุณ Queen of Wands เขาพยายามเหมือนส่องไฟมาที่คุณอะเพื่อดูทีท่าแล้วก็ reaction ของคุณว่าคุณอยากกลับไปไหมอ่ะแล้วถ้าคุณกลับไปอะหมอดูให้เขาจะทำยังไง Page of Swords เขาก็จะรับคุณเอาไว้แต่ให้คุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือแอบคบกันนั่นเองนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีน Queen of Swords จะมีใครคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณถูกใจเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ คุณก็รู้สึกจะ happy นะ เขาก็เป็นเหมือนสิ่งที่เข้ามาเติมใจคุณเหมือนกัน คุณให้โอกาสเขาค่ะ มีโอกาสคบกันไหมเป็น relationship หรือเปล่า มีโอกาสได้เดทกัน มีโอกาสได้เดทกัน คนคนนี้จะทำให้คุณกลับมามีคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย ทำให้คุณแบบสวยงาม มีไฟประกายเฉิดฉาย มีคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสไปเดทกันนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขพอสมควรเลย เขาคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขเลยค่ะ ไพ่ The Magician บางคนอาจจะได้ขอความสัมพันธ์แบบปุบปับ ขอสถานะแบบ เออ เป็นแฟนไหม อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ มีในกรณีบางคนบางท่าน ทีนี้ติดนิดนึงเรื่องคนรักเก่า คนรักเก่าเหมือนเขาพยายามจะใช้จิตวิทยาต่างๆ เนี่ยนะคะ ในการลงโซเชียลหรือคำพูดอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้คุณกลับไป ถึงแม้ว่าคุณจะบอกไปว่าคุยคุยกับคนใหม่แล้ว เขาก็เหมือนเป็นเงาที่จะคอยตามตัวคุณให้ให้คุณรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาไปร้านนี้มานะ ร้านนี้เราเคยไปกินด้วยกัน แต่ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนอยู่ดีนะคะ แต่สุดท้ายไพ่ก็ขึ้นมาว่าเขาก็เขาจะเงียบๆไปในท้ายที่สุดประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วนะคะ กับชาวราศีมีนลัคนามีนคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีมีนลัคนามีน ขอไพ่พลังงาน Energy หนึ่งใบ Four of Cup พอคุณไม่สนใจเขาจะสนใจคุณ แต่พอคุณสนใจเขาเขาก็จะ ignore ใส่ มันเป็นภาวะของความสัมพันธ์ที่แบบสลับกันไปมานะคะ ยังไม่มีอะไรที่จะแน่นอน อืม มันเหมือนต่างคนต่างแบบ มาไม่ถูกจังหวะถูกเวลาเนาะ อ่ะ ทีนี้ขอดูต่อสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะ The Death คุณเคยเป็นคนรักกันแล้วจบกันไปแล้วแล้วกลับมาคบกันอีกทีนึง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เคยคุยคุยมามาหายหายแล้วก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเขามองว่าหัวใจมันเป็นของเล่นเนาะจะไปกับไปกับกลับจะไปไปกับกลับอยู่ได้ แต่คุณก็รู้สึกใจอ่อนทุกครั้งที่เขากลับมา แล้วมันก็มีความหลงไหลบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มันมีความหลงไหลมีเสน่หาต่อกัน เวลากลับมาทีไรมันเหมือนมีพลังงานดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณปรับตัวเข้าหากันเร็วมาก เข้าใจกันได้เร็วมากนะคะ แต่มันก็ยิ่งคบมันก็ยิ่งเหมือนถูกกักขังอยู่ เพราะอะไรคะกามเทพแผงสอนและจับกามเทพมาใส่ในกรงก็หมายถึงว่าความรู้สึกดีๆเราเก็บไว้อยู่ในกรงเพราะว่าสุดท้ายเราก็กลับมาอยู่ในสถานะของการเป็นตัวเลือกเขาอยู่ดี ถึงแม้ว่าเขาหายไปกี่ครั้งกี่คราก็เถอะนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องปรับตัวกับคนคนนี้อยู่ตลอดเวลาในความสัมพันธ์นี้ คู่แข่งก็เยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนเป็นสถานะไม่ชัดเจนรักซ้อนด้วยนะเนี่ย อืมนะคะอ่ะคำถามต่อไปก็คือเขาคิดยังไงกับคุณคะ บุคคลที่คิดยังไงกับคุณคะ ขอทั้งหมดห้าใบ โอเค เขาคิดยังไงกับคุณคะคนคนนี้ Six of Cups เขาคิดถึงเวลาเขาเลิกกับคุณไปอ่ะ แปลกมากเลยต้องให้รอเลิกก่อน เขาถึงจะคิดถึงความรู้สึกเก่าๆกับคุณ เขาคิดถึงคุณทุกครั้งเวลาที่เขากลับ เวลาที่เขาต้องห่างต้องเลิกกับคุณไปนะคะไพ่ Six of Cups ขึ้น อืม เขาคิดถึงคุณทุกครั้ง แต่เวลาคุณอยู่ไม่คิดถึง แต่ว่าเวลาคุณเลิกไป เขาคิดถึงคุณทุกครั้งเลย คุณไปอยู่ในสัญชาตญาณของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วค่ะ เนี่ย เขาอยากคุยกับคุณต่อไปเรื่อยๆ อยากคุยต่อไปเรื่อยๆ เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่ามันมีคุณค่าในตัวเองขึ้นมา เขามีความสุขเขา happy อีกนัยหนึ่งคุณเองอาจจะเป็นคนที่ตามใจเขามากเกินไปให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ มันเลยทำให้เขาลืมเห็นคุณค่าในตัวของคุณไปนะคะ อืม เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด ไพ่ขึ้นเป็น Three of Cups ไม่ได้คาดหวังค่ะ เขาแค่อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแค่แบบเพื่อนๆกันไปก่อนได้ไหมนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือน energy อะไรบางอย่างที่ทำให้เวลาเขาเขาเป็นเหมือนดอกไม้ที่กำลังจะเติบโตขึ้นไปอะแต่เวลาเปิดหนังสือมาเจอคุณทุกครั้งอะมันทำให้เขารู้สึกสดชื่นทำให้เขาอยากไปต่อ คุณเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงชโลมใจชีวิตของเขาอะนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูคุณบ้าง คุณคิดยังไงกับเขา ขอสามใบ คุณคิดยังไงกับเขาคะไพ่ The Sun เขาเขาเขาเป็นคนหนึ่งคนเดียวในใจที่ยังไม่มีใครแทนได้เลยตอนเนี้ย เออ ยังไม่มีใครแทนเขาได้ ซึ่งคุณก็รู้สึกมัน toxic นะ จะไปจะไปแต่ละทีแต่คุณรู้สึกว่าโอ้ยยังไงก็ไปไม่ได้สักทีอ่ะ อ่ะ คุณอาจจะอยู่ไกลกับเขาด้วย อาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือชาวต่างชาตินะคะ อ่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ หรือชาวราศีเมษลัคนาเมษแถบแบบเอเชียอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อืม คุณก็รู้สึกว่าแบบทำไมทำไมมันถึงไปไม่ได้สักทีนะคะ คุณรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว มันมีความอบอุ่นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกอยู่นะ คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด Page of Swords ก็คาดหวังค่ะ แต่ก็เก็บใจไว้ในลิ้นชักเหมือนกันนะ อืม King of Cups คือเขาเป็นไทป์ที่คุณชอบเลยอะเป็นสเปคที่คุณชอบอะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังมีความหวังตลอดเวลาว่าเขากลับมานะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ ขอหกใบ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง Judgment ตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดจริงๆคู่นี้นะคะ พูดเลยนะ แต่ความสัมพันธ์การกลับมารอบนี้ของการกลับมาคุยกันเนี่ย มันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้น มันจะมีการปรับความเข้าใจกันตั้งแต่สัปดาห์แรกของความสัมพันธ์เลยค่ะ คุณจะเป็นเหมือน The Empress ของเขาเลย เป็นเขาจะเอาใจใส่ดูแลคุณนะคะ จากอะไรที่เคย จากอะไรอะไรที่เคยแบบว่าบกพร่องไป เขาก็จะกลับมาดูแลจะใส่คุณ จะถามไถ่คุณ ถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แบบไหนบ้าง เขาจะเริ่มพูดเรื่องความรักครั้งเก่าหรืออดีตครั้งเก่า เปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ จะมีใครคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้ ทำให้เกิดเป็นปัญหาความสัมพันธ์รักสามเศร้าสี่เศร้าขึ้นมาได้อีก มันมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วคุณทำยังไง ขอสองใบ Strength คุณแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมกับที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นี้คือคุณมีประสบการณ์กับเขามาเยอะแล้ว คุณทุกข์กับเขามามากแล้วไพ่บอกว่าคุณทำยังไง คุณนิ่ง คุณนิ่งและอยู่เหนือการควบคุมทุกอย่าง แต่ก็พยายามโยนหินถามทาง เหมือนถามเขาว่าจะเอายังไง ไปเจออย่างนี้มานะแบบนี้มานะแต่ว่าลักษณะคือใจเย็น ดู reaction ของเขาหลังจากเหตุการณ์นี้ ตกใจสิคะไพ่ The Tower ไม่คาดคิดว่าคุณจะไปรู้ว่าเขามีใครคนหนึ่งที่คอยคุย คุยคุยกันอยู่ แต่ก็ไม่มีสถานะเหมือนกัน แต่เขาจะทำยังไง เขาจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปทั้งสองคน จะคุยทั้งคู่นะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นสถานะไม่ชัดเจนรักซ้อนแล้วก็คุณมีเกณฑ์จะไปจับได้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมันโกหก เคยพูดก่อนหน้านี้ว่าไม่มีอะไรแยกกันอยู่กับแฟนหรือว่าไม่ได้รักเขาแล้วแต่เหมือนกับไปดูไปเห็นในโซเชียลว่าเขาพากันไปเที่ยวกันหนุงกันหนิงนะคะ อืม ขอดูความสัมพันธ์นี้ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรไพ่ The Magician คุณจะไปค้นหาข้อมูลและไปค้นหาความจริงทั้งหมดหรือส่ง spy ไป ให้คนคอยช่วยเหลือ คุณจะได้รู้ความจริงทั้งหมดที่มันค้างคาติดอยู่ในหัวของคุณนะคะ ว่ามันเป็นยังไงแบบไหนกันแน่นะ เออ คุณจะได้รู้เลยว่าเขาคนนั้นน่ะ กับกับอีกคนหนึ่งอ่ะ เป็นครอบครัวกันมานานแล้วเนี่ย เป็นคนรักกัน อยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือว่าเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน แล้ว reaction ของคุณจะทำยังไงนับจากนั้น คุณโอเคนะ คุณจะเดินไปบอกเขาแล้วก็หันหลังให้กับเขาอะเออ แต่มันเป็นคำพูดสุดท้ายที่เหมือนกับว่าด้วยความจริงใจทั้งหมดที่มีที่หมดแล้วอะคุณจะพูดความจริงทั้งหมดว่าความรู้สึกอะไรต่างๆ แล้วคุณก็คุณรู้แล้วว่าทุกอย่างมันผิดพลาด มันเป็นความสัมพันธ์ที่ Seven of Swords คือความสัมพันธ์ที่มันทำอะไรลับหลัง คุณจะยอมรับความจริงและยอมที่จะเดินออกมากับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่คุณไม่โกรธเคืองเขาเลยอ่ะหมอรู้สึก energy นั้นอะทีนี้ขอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อพอคุณเป็นอย่างนี้ Three of Pentacles เขาจะบอกคุณว่ายังขออยู่ในชีวิตได้ไหม ยังขออยู่ในชีวิตได้หรือเปล่า เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เรื่องราวตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นประมาณสัปดาห์ที่สามหรือสัปดาห์ที่สี่แล้วแต่พื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะไอเรื่องราวดราม่าที่หมอเล่าไปล่าสุดเอ่อตอนครั้งหลังตอนที่เปิดไพ่ครั้งหลังสุดที่ไปจับได้เนี่ยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะสถานะคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ขอให้พลังงานของคุณหนึ่งใบอ่ะโอเคนะ Ace of Wands เป็นพลังงาน Energy ที่เปิดใจเริ่มคุยกัน Open กันมากขึ้นนะคะอ่าเป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนที่ความรักจะมีการเปิดใจกันมากขึ้นนะคะ อืม ต่อไปค่ะ ขอดูต่อไป สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงคะ ขอไพ่ทั้งหมดห้าใบ ความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนหน้านี้นะคะ อ่า ก็จะมี feel เคยงอนกันเนาะ เคยงอนกัน ขี้น้อยใจอะไรต่างๆนะคะ เคยแบบบอกเลิกกันเนาะ ไม่สนใจกันนะคะ แต่ว่าแฟนคุณก็มาง้อนี่ เป็นเขาเป็นฝ่ายมาง้อคุณกลับไปนะคะ เป็นฝ่ายง้อคุณกลับไป มันเป็นปัญหาแบบลิ้นกับฟันน่ะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ เคยง้อคุณกันกลับไปนะ อืม ทีนี้มาดูต่อเลยนะคะ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะ Five of Wands บางทีเขาก็รู้สึกว่าคุณเหมือนเรื่องเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ความคิดเขานะ อย่าไปเหมารวมแล้วก็ไปคิดแล้วก็ไปทะเลาะกันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าบางทีเขากดดัน อยู่ในภาวะกดดันเหมือนกันกับการที่คุณอยากได้นู่นอยากได้นี่ อารมณ์อาจจะสวิงสวายนิดนึง เขาคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามจะปรับตัว แล้วก็อยากให้มันไปต่อให้ได้ที่สุดค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ต่อไปคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณค่ะ อืม คุณอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนะ ช่วงนี้นะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ เข้าใจค่ะดาวราหูมันมาทับลัคเนาะ อืม อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็จุกจิกจู้จี้ไปหน่อยนะคะ อืม แต่บางทีคุณก็รู้ตัวแหละว่าเขาก็ไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้น คนรักของคุณน่ะ Two of Swords คุณเข้าใจกับสิ่งที่เขาเป็นกับสิ่งที่เขาทำ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่ทั้งหมดหกใบ Nine of Pentacles อ่า จะมีการหึงหวงกันเรื่องของใครที่เข้ามาช่วยงานคนรักของคุณนะคะ แต่ถามว่าเคลียร์กันได้ไหมไพ่บอกว่าคุณจะใช้วิธีการนิ่งเงียบใส่เขา เขาจะมี reaction อะไรหรือเปล่า เขาเองก็ไม่มี บางท่านคุยกับชาวราศีกันแล้วก็นากันโอ้ยอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีการได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันนะ ก็คือเขาก็จะเปิดใจก่อนนะคะ แต่คุณก็อาจจะมีทีท่าแบบ The Moon ถ้าคุยชาวราศีมีนลัคนามีนหันหลังให้กับเขานะคะ อืม แต่ว่ามีแนวโน้มว่าเขาจะพาคุณไปเที่ยวในประมาณประมาณปลายปลายเดือนนะคะ เป็นทริปประสานความสัมพันธ์ ประสานความรู้สึกต่างๆ เนาะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สรุปได้ว่ายังไงก็กลับมารักกันนะจ๊ะ บางคนมีเกณฑ์จะมีลูกด้วยนะจ๊ะ อ่า มีลูกเป็นกาวใจนะคะ มีน้องชายน้องสาวหรือมีบริวารเป็นกาวใจในเรื่องความรักนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะการงานการเงินค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ การงานหนึ่งใบค่ะ Ace of Cup โปรเจกต์ที่เล็งไว้หรืองานที่คาดหวังเอาไว้ มีแนวโน้มที่จะต้องพักไว้ก่อนเนาะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ อืม Three of Swords มาต่อเลย <laughs> สามดาบ เอ่อ เอาน่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องมีมีเหตุที่ต้องเสียใจเรื่องงานผิดหวังกับคนในเรื่องของการทำงาน แต่มันจะมีกุญแจดอกใหม่หรืองานใหม่ๆ เข้ามาดามใจคุณ แล้วมีโอกาสที่คุณจะคว้าชัยชนะมาได้ และได้รับความชื่นชมเครดิตชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำงานกิจการเป็นของส่วนเป็นกิจการส่วนตัวหรือคนว่างงานก็ตามทีนะคะ อืมไพ่ The Empress ประมาณ สอง สัปดาห์สุดท้ายค่ะ คุณจะ popular มากๆ มีแต่คนอยากร่วมงานกับคุณด้วย มีแต่คนเห็นคุณค่าของตัวคุณนะคะ ใน สอง สัปดาห์แรกตั้งสติให้มั่นนะคะ นิ่งให้นิ่งที่สุดนะ นิ่งที่สุดนะ อ่า แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีดังเดิมนะคะ จงมีสติกับมันนะคะ เจ้านงเจ้านายที่เคยผิดใจต่างๆ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องความคิดอะไรต่างๆ ที่มันแย่ก็ทุกอย่างจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ สองสัปดาห์แรกนี่ห่วยเลย ต้องบอกตรง พอสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี่คือแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น เรื่องการเงินกันบ้างนะคะ The World มีโชคมีลาภจากการเดินทาง ใครทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศมีโอกาสมีโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วได้เงินก้อนเข้ามา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไพ่ The Magician มีโชคมีลาภด้วยนะเนี่ย จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยขอไว้นะคะ ใครขายบ้านขายที่ขายรถอะไรต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ใครทำงานราชการ มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษนะคะ ได้ของขวัญของกำนัลจากเจ้าผู้เอ่อเจ้านายผู้ใหญ่ที่เขารักเอ็นดูคุณ หรือได้รับคำชมนะคะ อ่ะ อืม แต่ชีพจรลงเท้าดีนะ ยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน ยิ่งมีคนติดต่องานเข้ามาน่ะ เออ นะ โชคลาภล่ะ หนึ่งใบ เนี่ย The Hierophant ก็มาอีกแล้ว โอ้ ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแฮะ อืม แต่หมอก็ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สุดท้ายแล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมเรา มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้แหละหมอเข้าใจ แต่ก็แค่ว่ามันเป็นผลจากการกระทำของเรา เราทำความดี เราทำบุญฝากสวรรค์ไว้เยอะๆ หรือเราทำบุญทำกุศลดำรงตนเป็นคนดีกตัญญูกตเวทีหรืออะไรต่างๆ ในความคุณงามความดีที่เราทำในบุญในบุญกิริยาวัตถุสิบทั้งหมด คุณก็ได้ทำถูกข้อ หรือจะทำบางข้อบ้าง แต่คือคุณก็ได้ทำ มันก็เลยส่งผลให้คุณโชคดี มีโชคมีลาภเข้ามานั่นเองนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อ่ะ สถาน เอ่อ การงานการเงินค่ะ